สวัสดีครับสำหรับวิเคราะห์บอลวันนี้นะครับกับคนเล่นบอลประจำวันอาทิตย์ที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็เรียกได้ว่าสำหรับในวันนี้นะครับทางด้านของรายการฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็ยังคงเป็นรายการหลักที่เราจะเน้นในส่วนของการวิเคราะห์กัน วันนี้ก็เราพร้อมจัดกันต่อนะครับกับบอลยูโรทั้งสามคู่ ซึ่งในวันนี้บอลยูโรที่เตะนะครับประกอบไปด้วยโปแลนด์พบเนเธอร์แลนด์ สโลวีเนียพบเดนมาร์ก แล้วก็ในส่วนของเซอร์เบียที่เจอกับอังกฤษ โดยในคู่แรกนะครับเรามาเริ่มกันก่อนเลยกับทางด้านฝั่งของโปแลนด์พบกับเนเธอร์แลนด์ ซึ่งจากสถิติการพบกันที่ผ่านมาของทั้งสองทีมนะครับมีอยู่ห้าเกม ก็เรียกได้ว่าเนเธอร์แลนด์เนี่ยดูเป็นต่ออยู่ค่อนข้างมากนะครับ เพราะจากห้าเกมที่เจอกันเนี่ย เนเธอร์แลนด์ยังไม่เคยพลาดท่าเสียทีให้กับโปแลนด์เลย ห้าเกมที่เจอกันเนเธอร์แลนด์สามารถเอาชนะได้มากถึงสี่เกม จบด้วยการเสมอกันเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น ในขณะที่ผลงานการเล่นนะครับ ทางด้านโปแลนด์เนี่ยถือได้ว่าทำผลงานได้ไม่เลวนะ สิบ เกมหลังคว้าชัยได้มากถึงหกเกม เสมอสาม แพ้เพียงแค่เกมเดียวนะครับ สองเกมหลังสุดก็ถือได้ว่ายิงประตูคู่แข่งได้ค่อนข้างเยอะ ยิงไปได้มากถึงห้าประตู เสียเพียงแค่สองประตูเท่านั้น มาดูฝั่งทางด้านของเนเธอร์แลนด์กันบ้างนะครับสำหรับเนเธอร์แลนด์เนี่ยจากการเล่นที่ผ่านมา สิบ เกมหลังสุด พวกเขาพลาดท่าเสียทีเพียงแค่สองเกมเท่านั้น เอาชนะคู่แข่งได้มากถึงแปดเกม บวกกับเกมกระชับมิตรที่ผ่านมานะครับ สองเกมหลังสุดยิงประตูคู่แข่งไปได้มากถึงแปดประตู โดยไม่เสียเลยแม้แต่เพียงประตูเดียวนะครับ เรียกได้ว่าตอนนี้นะครับ เนเธอร์แลนด์ครบเครื่องมากๆทั้งเกมรุกเกมรับนะครับ โดยเฉพาะเกมรุกที่ช่วงนี้ยิงประตูคู่แข่งได้ค่อนข้างมาก ถึงแม้วันนี้เจอคู่แข่งที่ค่อนข้างแข็งแกร่งอย่างโปแลนด์นะครับ ก็ดูแล้วนะครับไม่น่าหนักใจเลย สำหรับในคู่นี้ราคาเนเธอร์แลนด์เปิดมาอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ต้องยอมรับนะครับว่าราคาไม่ค่อยแรงนะครับ สำหรับในเกมวันนี้ถ้าดูจากฟอร์มการเล่นบวกขุมกำลังแล้วนะครับ เนเธอร์แลนด์ยังคงดูเหนือกว่า วันนี้ขอเลือกมองเนเธอร์แลนด์นะครับ หนึ่งลูกมีแน่ รอลุ้นเพียงแค่ลูกที่สองเพื่อกินเต็มนะครับ คู่ถัดไปสโลวีเนียพบกับเดนมาร์ก สำหรับในเรื่องของชื่อชั้นตัวผู้เล่นนะครับของทั้งสองทีมเนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่าทางด้านของสโลวีเนียนะครับเราแทบไม่รู้จักใครเลยนะ ในขณะที่เดนมาร์กนะครับวันนี้ผู้เล่นตัวจริงหลักๆของพวกเขาเนี่ยพร้อมลงสนามสุดๆนะครับก็เรียกได้ว่าพร้อมมาบดสโลวีเนียแบบเต็มที่ ในขณะที่ผลงานการเจอกันมาของทั้งคู่นะครับทั้งคู่เนี่ย พบกันมาเพียงแค่ สามเกมเท่านั้นก็เป็นเดนมาร์กเอาชนะได้สองเกมจบด้วยการเสมอกันไปหนึ่งเกม มาดูในเรื่องของฟอร์มการเล่นนะครับจาก สิบ เกมหลังสุดที่ผ่านมาของสโลวีเนียเนี่ยเรียกได้ว่าทำได้ค่อนข้างดีนะคว้าชัยชนะได้มากถึง เจ็ด เกมนะครับเสมอ สอง เกมแพ้เพียงเกมเดียวแล้วจุดที่น่าสนใจก็คือการเอาชนะโปรตุเกสนะครับเอาชนะไปได้มากถึง สองศูนย์ ถึงแม้ว่าในเกมนั้นนะครับจะเป็นเกมกระชับมิตรก็ตามแต่การเอาชนะโปรตุเกสได้นะครับก็เรียกได้ว่าสร้างขวัญกำลังใจให้กับสโลวีเนียได้ค่อนข้างเยอะ ในขณะที่ฝ่ายเดนมาร์กนะครับสิบเกมหลังสุดของพวกเขาก็เรียกได้ว่าทำผลงานได้ดีไม่แพ้กัน คว้าชัยได้มากถึงแปดเกมนะครับจากสิบเกมหลังสุด จบด้วยการเสมอหนึ่งเกมนะครับแล้วก็พลาดพ่ายแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น สำหรับในเกมวันนี้นะครับถึงแม้ว่าทั้งคู่เนี่ยต่างก็ฟอร์มดีเหมือนกันแต่ถ้าเรามองในเรื่องของขุมกำลังแล้วนะครับเกมนี้เดนมาร์กดูเป็นต่อกว่าเยอะนะครับแต่จุดที่น่าสนใจก็คือในเรื่องของราคาคู่นี้เดนมาร์กเปิดราคามาเพียงแค่ ศูนย์จุดห้า เท่านั้นแต่ถ้ามองในเรื่องของ World Ranking นะครับ สโลวีเนียอันดับที่ห้าสิบเจ็ดเดนมาร์กอันดับที่ยี่สิบเอ็ดนะครับแต่ในเกมวันนี้ผมมองนะ สโลวีเนียนะครับ World Ranking พวกเขาอาจจะสูงก็ตามแต่ด้วยขุมกำลังที่มีอยู่ณตอนนี้นะครับก็ต้องยอมรับนะครับว่าเมื่อเทียบกับทีมอื่นๆแล้วเนี่ยชื่อชั้นยังดูเป็นรองกว่าอยู่ค่อนข้างเยอะสำหรับในเกมนี้นะครับเดนมาร์กที่ผู้เล่นส่วนใหญ่นะครับเล่นอยู่ในลีกสูงเนี่ยก็เรียกได้ว่าการขับเคี่ยวของลีกนะครับมันค่อนข้างแตกต่างกันนะผิดกับสโลวีเนียนะครับส่วนมากยังคงเล่นในลีกในประเทศเป็นหลัก สำหรับในเกมวันนี้นะครับด้วยประสบการณ์ของผู้เล่นที่ไปสั่งสมต่างแดนนะครับดูทรงแล้วเดนมาร์กนะครับน่าจะเป็นฝ่ายที่เอาชนะไปได้ไม่ยากนะครับ คู่สุดท้ายประจำวันนี้ทางด้านของเซอร์เบียพบกับอังกฤษ จากสถิติที่ทั้งคู่เจอกันมานะครับสิบเกมหลังสุดก็เรียกได้ว่าทางด้านของเซอร์เบียนะครับ กับอังกฤษเนี่ย จัดได้ว่าค่อน ขอโทษนะ จากสถิติที่ผ่านมานะครับของคู่นี้นะครับทั้งคู่เนี่ยพบกันมาเพียงแค่เกมเดียวนะครับจะบอกว่าสูสีกันไม่ได้เพราะมันเจอเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะ ก็เป็นทางด้านของอังกฤษเอาชนะไปได้นะครับสองประตูต่อหนึ่งก็ต้องบอกเลยว่าฟอร์มในเกมวันนั้นค่อนข้างสูสีนะครับไม่ใช่สถิติสูสีนะหมายถึงฟอร์มการเล่นนะครับต้องใช้คำนี้มากกว่า เพราะว่าอังกฤษเอาชนะไปได้ สองหนึ่ง นะครับซึ่งเซอร์เบียก็ต้องยอมรับว่าเรื่องของเกมบุกเนี่ยอังกฤษมันเหนือกว่าอยู่แล้วในเกมที่เจอกันมาล่าสุดนะครับเพราะต้องย้อนไปไกลถึงปี สองพันสาม ก็เรียกได้ว่าชุดนั้นอังกฤษเองก็น่ากลัวนะครับผู้เล่นสตาร์เพียบนะครับส่วนเซอร์เบียเองนี่ก็เรียกได้ว่าสมัยนั้นยังเป็นทีมที่ผู้เล่นส่วนใหญ่ยังค่อนข้าง no name แต่ถ้าดูจากฟอร์มเซอร์เบียในช่วงหลังนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยผลงานของพวกเขาเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีแต่ทว่าจากสิบเกมหลังสุดอาจจะดูไม่สวยหรูสักเท่าไหร่นักเพราะว่าจากสิบเกมหลังคว้าชัยได้เพียงแค่สี่เกมเท่านั้น เสมอหนึ่งเกมนะครับแล้วก็แพ้ไปมากถึงห้าเกมก็เรียกได้ว่าแพ้ค่อนข้างเยอะนะครับผิดฟอร์มไปมากสำหรับผลงานการเล่นที่ผ่านมาในช่วงหลัง ในขณะที่ทางด้านอังกฤษนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งทีมที่มีสตาร์อยู่ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ทว่าในปีนี้นะครับทางด้านอังกฤษเองเนี่ยก็ต้องทำใจนะครับในการคัดผู้เล่นผลงานดี หลายๆคนนะครับออกจากทีมเพื่อส่งรายชื่อให้ครบนะครับตามกำหนด แต่ทว่ารายชื่อผู้เล่นที่ส่งมาตอนนี้ก็ยังคงเรียกได้ว่าน่ากลัวอยู่นะแต่จากฟอร์มการเล่นนะครับค่อนข้างผิดความคาดหมายนะครับสิบเกมหลังชนะห้าเสมอสามแพ้สองหลายๆคนอาจจะมองว่าไม่แย่นะครับแต่ถ้าเราดูจากห้าเกมหลังสุดเนี่ยจะเห็นได้ว่าจากห้าเกมหลังสุดที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่ได้เจองานหนักอะไรมากนักแต่ทว่าอังกฤษเก็บชัยชนะได้เพียงเกมเดียวนะครับ เสมอสองแพ้สอง ซึ่งถ้าดูจากตัวผู้เล่นแล้วเนี่ยเอาจริงๆนะเกมที่สมควรแพ้นะครับก็มีเพียงแค่เกมที่พบบราซิลเท่านั้นแต่ในเกมที่เจอเบลเยียมยันเสมออ่ะยังพอรับได้แต่แพ้ทางด้านของไอร์แลนด์เนี่ย เรียกได้ว่าไม่ค่อยโอเคนะครับเสมอมาซิโดเนียเนี่ยไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นัก สำหรับในเกมวันนี้ต้องยอมรับนะครับว่าอังกฤษชุดนี้เนี่ยผู้เล่นชื่อชั้นอาจจะดูดีก็จริงนะครับแต่การเล่นเข้าขากันเนี่ยตรงจุดเนี้ยคือจุดที่ค่อนข้างน่าห่วงเพราะว่าตัวผู้เล่นมันมีการปรับค่อนข้างเยอะนะครับผิดจากทีมชุดปกติของพวกเขาไปพอสมควร ก็เรียกได้ว่าการเล่นเข้าขากันอาจจะยังดูแล้วไม่เท่าไหร่สำหรับในคู่นี้ราคาเนี่ยเปิดมาสูงถึงหนึ่งลูกนะครับซึ่งผมมองว่าเซอร์เบียเองเนี่ยก็เรียกได้ว่าผู้เล่นชุดนี้ของพวกเขาก็เป็นตัวเก่าทั้งนั้นนะครับประสบการณ์ทีมชาติของแต่ละคนเนี่ยค่อนข้างแน่นแล้วก็ยังคงเป็นชุดเดิมๆก็เรียกได้ว่าทีมเวิร์คของเซอร์เบียปีนี้เนี่ยยังคงต้องยอมรับนะครับว่ายังคงค่อนข้างน่ากลัวในการเล่นระบบทีมอยู่บวกกับการมีเกมรับเนี่ยที่ค่อนข้างแข็งแกร่งแต่หากแพ็กเกมรับแล้วเจาะยากนะครับสำหรับในเกมนี้ดูทรงแล้วไม่น่าขาดนะครับขอเลือกฝากเซอร์เบียนะครับดีไม่ดีเกมนี้เซอร์เบียน่าจะใช้เทคนิคในการเล่น เพื่อรอยันเสมอเป็นหลักนะครับเกมนี้ขอเลือกลุ้นเซอร์เบียนะครับ สำหรับใครนะครับมีความคิดเห็นยังไงนะครับก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ หากใครที่ถูกใจการวิเคราะห์นะครับฝากด้วยละกันฝากกดไลค์นะครับกดแชร์และอย่าลืมกด Subscribe ให้กับคนเล่นบอลด้วยนะครับในส่วนของแนวทางฟุตบอลนะครับก็ยังพบกันได้ตามปกตินะครับก็สามารถทักมาได้เลยทาง @RR ห้าหก นะครับทักมาพูดคุยกันได้สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้สวัสดี